เรามาพบกับ New Almera นะคะ ที่มาพร้อมทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมขุมพลังใหม่ 1,000 cc Turbo นะคะ 100 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถปีใหม่ๆ ปี 2020 แล้วก็ไมล์น้อยมากๆนะคะ ไมล์เพียง 30,000 เองนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ 1112 Auto นะคะ จะมารีวิวนะคะ รถ NISSAN ALMERA 1.0 EL Turbo นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2020 นะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวความน่าใช้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะออกแบบมาทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นสีขาวมุกใสๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้าทรง V-Motion นะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ กระจังหน้าก็โครเมียมนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มีให้นะคะ ส่วนด้านล่างกันชนหน้าเขาก็จะออกแบบมาเป็นแบบกลีบออกมานะคะทำให้เหมือนแบบว่าเราแต่งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทรงมันจะดูแบบว่าเท่ขึ้นสปอร์ตขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเรามาดู ยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางขอบ 15 นะคะ ยางปี 2019 ด้วยนะคะนี่เลยแม็กเขาก็ยังเนียนๆกิ๊บๆเลยนะคะ เรามาดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวเขาจะติดกับตัวรถตรงนี้เลยนะคะ กระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เราก็มีปุ่ม Smart Entry ให้นะคะมือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ กันสาดตรงนี้ยังไม่มีแต่งมาให้นะคะ เราก็สามารถไปแต่งเพิ่มได้นะคะ สวยงามมากๆเลยคันนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะคะไฟท้ายแบบใหม่นะคะ Signature Light นะคะ ส่วนด้านล่างกันชนท้ายนะคะ จะเป็นสีดำหุ้มแถบลายเคปล่านะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเราเปิดด้านท้ายกันให้ดูนะคะ โอ้ความเดิมนะคะน็อตเดิมเลยสวยใส นะคะ ทั้งคัน ด้านในกว้างขวางค่ะ สะอาดใหม่เอี่ยมนะคะ ล้อนะคะ ด้านใน โอเค ค่ะเรามาดูด้านในนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเบาะผ้านะคะเป็นสีดำนะคะ ภายในสีดำหมดเลยนะคะ เสากลางนะคะน็อตเดิมค่ะ ไม่เคยถอดเลย ค่ะเรามาเริ่มจากด้านในกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะคะเขาตัดด้วยสีเบจตัดดำนะคะ สวยมากเป็นเบาะปรับธรรมดาอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดู ระบบความปลอดภัยนะคะ ฝั่งขวามือฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะ ป้องกันการลื่นออกนอกเลนนะคะ ตัวนี้เป็นกด แสดงผลหน้าจอนะคะ อัตราการวิ่งนะคะ หรือว่าเวลาอะไรนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ ป้องกันการชนด้านหน้าก็คือช่วยลดความรุนแรงนะคะ ถ้าเกิดแบบหลับในหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยชะลอ อุบัติเหตุได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย Multi-Function นะคะ พวงมาลัย เพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้นะคะ ส่วนเลขไมล์ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 38,000 นะคะ ปี 2020 ไมล์ 30,000 นะคะ รถใหม่ๆ เนียนๆ กิ๊บๆเลยนะคะ คอนโซลหน้าเป็นทรงตรงสีดำนะคะ เรียบร้อยไม่มีรอยขีดข่วน ตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ ที่ใส่เอกสารกว้างๆเลยนะคะ ตัวนี้มีกระจกให้ซ้ายขวานะคะ ไฟนะคะ ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเรามาดูตรงคอนโซลกลางกันนะคะ ตัวนี้ จะมีเป็นรับสายวางสายเล่น display FM AM ได้นะคะแอร์เป็นแอร์ แอร์ปรับอย่างนี้เลยนะคะ ส่วน ตรงนี้ก็มีที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้า AUX USB นะคะ ส่วนปุ่ม Start จะอยู่ตรงเกียร์พอดีเลยนะคะ วัสดุตรงนี้จะหุ้มด้วยยูรีเทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรือว่าหัวเกียร์นะคะค่ะเรามาดูตรงช่องนี้นะคะ ช่องเล็กๆใส่ทิชชู่ได้นะคะ มีที่เสียบ USB นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังนุ่มๆเลยนะคะ ค่ะ เรามานั่งข้างหลังนะคะ ภายในค่อนข้างกว้างเลย เพราะว่ารถมันจะเป็นทรงยาวนะคะ ไม่คับแคบนะคะ ตรงนี้ด้านหลังก็จะมีที่เสียบ USB ให้ 1 ช่องนะคะ ด้านหลังนะที่แบบไว้ชาร์จโทรศัพท์เล็กๆได้นะคะ ไฟนะคะ เพดานนะคะเหลือๆนะคะ คันนี้นั่งสบายนะคะ สายรัด belt เสียบตรงนี้ที่นั่งเสียบ ISOFIX ได้2เบาะเลยนะคะ เบาะก็ยังสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ ค่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ตัวเครื่องขุมพลังใหม่ 1,000 ซีซีอยู่ที่ 100 แรงม้านะคะตัวนี้นะคะ เราจะมีอินเตอร์คูลเลอร์ด้านในด้วยนะคะ ด้วยสภาพห้องเครื่องที่ว่ามันแน่นๆแบบนี้เราก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงคานนะคะ เม็ดอาร์คกลมๆนะคะ สวยเดิม น็อตเดิมค่ะ สวยๆเลย สำหรับใครที่มองหารถเก๋งเล็กนะคะ ทรงสปอร์ตดีไซน์ใหม่นะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ All New Almera นะคะ 1.0 EL Turbo Giotto ปี 2020 ไมล์น้อยๆ เพียง 30,000 เองนะคะ ตัวนี้ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ 488,000 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ 488,000 บาท คุณลูกค้าก็จะได้รถคันนี้นะคะ ไปครอบครองเลยนะคะ สวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ช่วงล่างโดยศูนย์บริการให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะคะ สามารถเข้าสู่นิสสันได้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ยังมีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงให้นาน 1 ปีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นสุดพิเศษที่ 2.79% นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะเราก็สามารถส่งเอกสารสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ รถเรานะคะก็จะรีวิวให้คุณลูกค้าดูทุกคันเลยนะคะ สามารถดูได้ที่ช่องทาง YouTube 72 Auto นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีรีวิวรถสวยๆ เราจะมารีวิวให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ